นะครับอยู่กับผมในรายการ Player No Name อยู่กับผม ผู้มีนามว่าเต้กับคุณ มอสซ่าเกมเมอร์ ว่ะแม่งมีเอฟเฟกต์เสียงรถมาด้วยนะครับผม อ่า คุณมอสซ่าเกมเมอร์พูดหน่อยเร็ว
ครับผม
โอเค
อยู่อยู่ไกลกันเลยไม่ได้ยิน
อ่า อาจจะไม่ได้ยินนะครับผม แต่ถ้าได้ยินก็ดี ก็มาเล่นอยู่ที่หน้าบ้านของคุณมอสนะครับผม คลิปที่แล้วเล่นอยู่หน้าบ้านตัวเอง คลิปนี้เล่นอยู่หน้าบ้านคุณมอสนะครับผม ก็ นี่ครับผม เรามาเล่น Minecraft กันให้ทุกท่านดูนะครับผม
สไวเวล
เออ Survival นะครับผมเอ้ย Survivor
สไวเวล
นะครับผม กับซีรีส์ใหม่นะครับผม ซีรีส์ที่มีชื่อว่า Serial นั่นเองครับผม Minecraft the ซีเรียล โอเคครับผม ก็ เราจะเล่นแบบเป็น part ๆไปนะ เอาถึง part ไหนดีวะคุณมอส
ไม่รู้อ่ะเรื่อย
อ่า เรื่อยๆนะครับผม เบื่อ เบื่อก็พักนะครับผม เดี๋ยวค่อยตั้งเป้าหมายไว้ที่หลังนะครับผม ก็ มา ขุดไม้สร้างบ้านกันนะครับผม
ๆตั้งของไม่ค่อยเก่ง
เออ มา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  ขุดไม้ ขุดไม้ ก็ จะอัพคลิปให้บ่อยขึ้นนะผม เพราะว่าผมหายหน้าหายตากันไป เนิ่นนาน นานเนาะ ก็เพิ่งอัพคลิป คลิปรถไอ้นั่น รถอะไรยางมาต่อยไป ก็เป็นคลิปล่าสุดของช anel ผมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อไป น่าจะ อ้าว ทำไมกูได้ไม้ต้นไม้ เออ ช่างมัน ครับผม ก็คุณมอสอาจจะเงียบๆนะครับผม เขาไม่รู้จะพูดอะไรนะ
เงียบอยู่แล้วเงียบอยู่แล้ว
อ่า เงียบอยู่แล้ว เขาเป็นคนเงียบครับผม แต่ไม่เหมาะกับ skin เขาเลยครับผม skin เขาอ้าปากว้อเลย
ตลกครับตลก
<laughs> ตลก เขาเป็นคนตลกเงียบ ตลกลึกนั่นเอง ขุด ขุดอ่าผม สูตรผมนะครับ ต้นไม้ยี่สิบต้นนะผม แล้วค่อย craft pickaxe แล้วก็ไปขุดหิน แล้วก็เป้าหมายแรกของวันนี้นะผม คลิปนี้จะหยุดอยู่ที่การสร้างบ้านเสร็จนั่นเองนะ
สุดยอด
อ่า สุดยอดมาจากไหน ได้ยินหรือเปล่าครับ ถ้าว่าไม่ได้ยินคลิปหน้าผมอาจจะ ไปนั่งใกล้ๆกันนะผม
ไม่เป็นไรครับ
คลิปนี้ก็อย่างนี้ไปก่อน ถ้าพูดไม่ชัด หรือพูดแอะอืออะอะหน่อยก็ขออภัยนะครับผม
พูดไม่ชัดนี่เป็นคนต่างด้าวใช่ไหม
น่าจะใช่ผมร้องเพลงชาติเป็นเพลงไอ้นี่อ่ะเขาเรียกอะไรนะลอยกระทง
บัวลอยจะเป็นยากครับผม
ทุยไม่ใช่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวอะไรท่านผู้นำอีกแล้วครับผม
เฮ้ย นายไปไหนอ่ะ
<laughs> ขุดต้นไม้อยู่ครับ
หาไม่เจอ
อาจมีเสียงรถรบกวนนะครับผมก็ขออภัย อย่างที่บอกนั่งอยู่หน้าบ้าน ก็เหมือนคลิปไอ้รถยางมาต่อยนั่นแหละครับ ขุดต้นไม้ครับ อีกสองอันนะผม ขออีกอันเดียว อ่านะครับผม มันคืออาถรรพ์หรือเปล่าวะ ไม่เข้าใจวะ ตอนอัดคลิปที่ไรรถแม่งชอบวิ่งผ่านเนาะ มันปกติไม่ค่อยวานผังโอ้ยคันขออภัยนะครับผม แป๊บหนึ่งนี่ไงคุณมอสจ๊ะเอ๋
สวีดัต
โอเคครับผมไปหา
อ้าว
skin นี้มาจากไหนเนี่ยโอ้โหตะลึงทึ่งส่วน skin ผมก็ ทำเองนะผม skin อันไหนวะอันนี้ครับผม แต่งเองครับผมใช้เวลา หลายวัน ในการปรับเปลี่ยนให้มันสมบูรณ์นะครับผม ครึ่งคนครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจครึ่งทุกอย่างนะครับผม ก็ใครจะเป็นคนสร้างบ้านให้คุณมอสดีกว่าคุณมอสสร้างบ้านสวย
จะบ้าหรือ ลืมหมดแล้ว
ไม่คุณมอสต้องเป็นคนสร้างคลิปนี้อุตส่าห์เป็น แขกรับเชิญ ผมจะขุดหินเองไปสร้างบ้านอ่าผมให้ไม้ คุณมอสถอยหลังมา
กับรี
อ่าไปสร้างบ้านผมขุดหินต่อรับรับหน้าที่แทนเองอะฮือ
เดี๋ยวจะไปดูมอเต็มกระดอยนะครับ
โอ้โหมอเต็มกระดอย มอ
เดี๋ยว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 
มอเต็มกระดอยนี่ห้ามผวนเด็ดขาดนะครับผม เดี๋ยวมันเยอะ <laughs> มันเยอะนะครับผม
แน่เอา
เอาล่ะ
pickaxe หิน pickaxe หินนะครับ
อ่าหินนะครับผมออกเสียงให้ถูกๆนะครับหิน
มันไม่ใช่
อ่าก็ครับกล่องไว้ด้วยนะคุณมอส
ได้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 
เราจะมาดูว่าบ้านของคุณมอสเขาจะสร้างเป็นยังไงนะครับผม อ๋อได้แล้วครับผม สร้างบ้านไม่เสร็จคลิปนี้ไม่ปิดอย่างแน่นอนบอกเลย
บอกได้เลยว่า ยังคิดไม่ออกว่าจะสร้างจะไหน
ฮะสร้างจังใดครับผม
หาหาที่
ครับกล่องมาแล้วผมผมจะเอาหินไปแปะไว้แล้วก็
จะเอาแบบบ้านสวยๆไหม
เรื่องของคุณเลยคุณจะสร้างแบบไหน
ต้องไปเอานู่นอีกอะ ไม้สีส้มอะ
โอเคเดี๋ยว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 งั้นคุณมอสเอาขวานหินไปเอากล่องไว้ก่อนเออหินอยู่ในกล่อง นี่เกมมาครับก็เริ่มทำให้มันเสมือนจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเหยียบกล่องจะเปิดกล่องไม่ได้อะ
ใช่แล้วครับ
อ่ารถวิ่งผ่านอีกแล้วได้ยินเสียงไหมครับ ถ้าได้ยินก็ขออภัย
เอาไหนขวานอะ
เอาไปคราฟเองครับผม <laughs> ผมไม่ต้องไปทำซาวหรือเอฟเฟกต์ใส่แหละเอาแม่งเสียงรถข้างถนนเนี่ยแหละดี
โด
<laughs> เออลืมไปวันนี้มีตลาดนี่หว่าว่าแล้วทำไม รถมันถึงเยอะเหรอเนอะต้องเสียงให้ชัดๆนะครับบนรถรถอะ
มั่วมั่วใหญ่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจแล้วครับ
ตาฝาดครับ
อ้าว
อ๋อเจอฟักทองครับผม
โอ้โหฟักทอง หาได้ยากครับผม
เจอแกะแกะด้วยครับ
แกะแกะโอเคแกะแกะอย่าเพิ่งค่ะ
อ้าว
แม่ที่โล่งนี้น่าทำเป็นห้องเก็บของเหลือเกินนะตรงนี้
ผมคิดว่ามันจะมีอะไรมาติดขัดสักหน่อยนะ
อืม อ๋อ
ฟักทองเนี้ยไปทำอะไรได้มั่ง
ก็เอาไปปลูก เห็นเขาบอกว่าถ้า เอาค้าเป็นแบบ
มาแล้ว แม่มาแล้ว
มาครับผมก็กลับมากันอีกแล้วครับ ใช้เวลานานในการตัดต้นไม้ ตัดทุกสิ่งทุกอย่างครับผม คุณมอสทำคนเดียวครับผม ส่วนผมทำอะไรครับผม ยืนอู้ครับผม มีธุระพอดีธุระเข้าครับผม
จ๊ะเอ๋
อ่าจ้าเอ๋ครับผม
คือ
เฮ้ย โอ้โห ตกใจ สกรีนน่ากลัว
ตกใจหน้าเหรอ
อืม
ครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำสกินเอง
อ่า สกรีนเองครับผม แต่ผมชอบสกรีนแบบนี้มากกว่า
เดี๋ยวไปเติมหน้ามันหน่อย
อ๋อ ไปเสริมหน้า เออ ว่าแล้วลืมแล้วผม มันไม่เหมือนจริงเลย ผิดผีไว้นี่เองครับผม คืนแรกผมเปิดหนึ่งก่อนนะครับผม เราจะไล่เปิดเรียงกันไปเรื่อยๆนะคุณมอสเนาะ
โอ้โหไม่ใจเลยอะ
ไม่ใจก็ไม่เหลือครับผม ยังไม่ได้บ้านเลย
มาแล้วครับแมงมุมครับผม แมงขึ้นมาเต็มเลยวะ
คอมอน
เอ๊ะ
เอ้ย ต้องคราฟเตาก่อนว่าแล้วลืมแล้วผมลืม
ไปอยู่ในถ้ำก่อนดีกว่าที่ทำไว้อะไม่ไหวละ
ครับผม ก็ย้ายของเข้าไปข้างใน
เออโดนตีหนึ่งดอก สองดอกแล้ว
คุณมอสกำลังบวกเอาใจช่วยเขาหน่อยนะครับผม
แหมใจร้ายอ่ะ คุณเต้อะ
พอดีผมไม่ว่างครับ ผมกำลังคราฟทานนะนะ
หวัดดีผีธนูจ๋า
สเกล
อยากเจอม้าจังเลย
เนี่ยเวอร์ชั่นเก่าๆครับผม สเกลนี่ยิงธนูโคตรแม่นนะผม ประชดนะ
เออ
วงเล็บประชดนะครับผม เออ แล้วภาคนี้ดีหน่อยครับ ประตูอันเดียวมันให้มาเลยสามบาน ไง พอดีเป๊ะ ขุดเข้าย้ายครับผม ย้าย ย้ายเข้าห้องเก็บของก่อน
มีอะไรรับประทานไหมเนี่ย
ไม่มีครับผม เห็น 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 เห็นตัวอะไรใหญ่ๆเดินผ่านไหมครับผม
เฮ้ยได้หนัง
ได้หนังครับผม
คือยามหิวแล้วก็ไม่มีอะไรให้กินนะ
เออ ยามหิวก็ไม่มีอะไรให้กิน แต่ต้องไปหาข้างนอก เนี่ย เวอร์ชันนี้มันมีเนื้อแกะ ฆ่าแกะเอาเนื้อเอาขนเลย
อุ้ยเจอซอมบี้หมู่ชาวบ้านอ่ะ
ปล่อย เอ้ย ฆ่าเขาทิ้งซะ ก่อนที่เขาจะฆ่าเรา
สงสัย หมู่บ้านต้องอยู่แถวนี้แหละ
อาจ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยว
จริงไหม
ไม่รู้สิครับก็
เนี่ยเดี๋ยวล่อไปให้ดู
ไม่เอาครับผม ผมไม่อยากดู
มาแล้วจ้ะ หวัดดีเพื่อน
เจอสเกลอีกแล้วครับผม ฆ่ามันทิ้งดิ เก็บมันไว้ทำไม
โจ๊ะ โจ๊ะ
เดี๋ยวผมปักทอสไม่ให้เขาแหลมออนสปอนก่อนนะครับผม
สงสงสารมันอะ
สงสารมันก็ขุดหลุมดิ ขังมันไว้
บ้า
เดี๋ยวขุดให้
ไม่เป็นไรครับตายแล้วครับผม
อ้าว อ้าว งั้นก็กินเนื้อซอมบี้ไปก่อนครับผม ย้ายของเข้า เข้าในบ้านไหมเนี่ย
กินได้เหรอ
กินได้ดิ แค่ว่าจะติด
เออนั่นพูดไม่ขาดคำ
ย้ายของเข้าบ้านนะผม
อืมย้ายไป
นั่นไง ติด อ่า เขาเรียกนะ หิวแบบ ท้องเสีย
แต่เลือดไม่ลดนะ
เออ ก็เลื่อนไม่ลด มันคือเขายังไง พูด พูดง่ายๆ คือแบบ มันจะทำให้หลอดอาหารหิวไวขึ้น ท้องเสีย คือกินไปแล้วก็ออกตูดอะไรประมาณเนี้ย
อ๋องั้นเดี๋ยว ขี้กันนะครับ
ขี้ก่อนหา หาที่ขี้เลยนะผม
เดี๋ยวจะไปหาลุยซอมบี้ก่อนผมจะไม่ยอมตายให้ง่าย
อ๋อยังไม่ยอมตายครับผม
ๆอ่ะ
ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจอยู่อะไรประมาณนี้นะ
เพลงมั่วๆเลย
นี่ครับผมกล่องครับตรงนี้
เนี่ยฟักทองที่ได้มาสิบเอ็ด
เออเออยังพูดไม่จบนะผมตัดตัดทิ้งไปก่อนคือ พูดง่ายๆคือฟักทอง ในคอมนะถ้าเอาไปใส่ทอสแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงแบบ พวกอะไรอ่ะพืชพันธุ์ต่างๆที่เราปลูกไว้มันจะมี ไม่ใช่มีดิครับมันจะทำให้แบบโตไวขึ้นนะ เท่าที่ผมรู้และศึกษามาคือไม่รู้ว่ามันมั่วหรือไม่มั่ว กรุณาอย่าด่าผมเลยแล้วกันนะครับ โอเคผมรอเช้า คุณมอสจะตัดไว้จะตัดไปตอนเช้าเลยหรือจะ
ระวัง
ปล่อยไว้ครับผมเอายังไงดีคุณมอส
แล้วจะลุยปะล่ะไม่ลุยก็ตัดไปเลยครับ
ไม่ ไม่ลุยไม่ลุยงั้นก็ตัดไปก่อนครับ ชแวบ โอเคครับผมก็เช้าแล้วด้วยความไวสูงสุดนะครับผมนี่มีม้าสีขาวม้าอัศวิน รู้จักปะโอ้โหสะบัดหางครับผม
คืออยากรู้ครับ
ว่า
มันคราฟเชือกยังไงเนี่ย
มันต้องมีสลามบอลนะผมแล้วก็เอ้ยซอมบี้ติดไฟน่ากลัวที่สุดเออ
ช่วยไงอ่ะ
ไม่ต้องช่วยครับผมปล่อยมันไปตายอย่างที่เป็น
ผมว่านะ
เฮ้ยยา
ไปล่าบ้าน เอ็น
ไอ้ไอ้
พี ซีกันดีกว่า
ลาเกาะอ๋อไม่ตายโอ้โห
ไปล่าบ้าน เอ็น พี ซี หรือจะไปสร้างบ้านก่อนครับ
สร้างบ้านให้เสร็จก่อนครับเพราะว่ามันคือเป้าหมายของคลิปนี้นะครับ อี พี แรกหรือ part แรกนั่นเองครับผม นี่คือบ้านกระปูหรูเอาไว้อยู่ก่อนนะครับผม
อยู่เมื่อคืนนี้นะ
เออโอเคครับผม เอ้ยเจอหมูว่ะ สักทีดิหมู ผมหิวแล้วว่ะ
เออหิวหิวเหมือนกันนะ
ถ้าว่าฆ่าได้สองชิ้นก็จะเป็น สิ่งที่ผมบอกเลย อันอันดี
ทำไมเลเวลมันเกาะตามตัวจังเลยเนี่ย
ไม่รู้มันคือบั๊กมั้งครับ
มันไม่เข้าเลย ปะผมไปสร้างบ้านละ
อ่ามา มาสร้างบ้านครับผม คือคลิปนี้จะให้คุณมอสสร้างนะผมผมไม่มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ช่วยนะไม่มีสิทธิ์สร้าง
ตายตกใจ
ผมจะไปหาเนื้อให้นะครับผมแล้วค่อย กลับมาดูบ้านกันโอ้โห หมูไม่มีเนื้อมึงมึงมึงอยู่ได้ยังไง เฮ้ย เอ้าบั๊กป่ะเนี่ยครับ
ว่าจะไหน
ฆ่าตัวอะไรก็ไม่ได้เนื้อมันมาเลย
ใช่แล้วตั้งแต่ วัวแล้วครับผม
ตีก็ไม่ได้เนื้อนี่มันคือ อะไร ทำไมพระเจ้าเล่นตลกกับผมเหรอ คือเราไม่ได้เล่นแบบโหมด hardcore อันนี้เราเล่นไปเรื่อยๆนะผมตายก็เกิดใหม่ได้นะ
แต่ไม่รู้จะจบที่ อี พี อะไร
อ่าครับผม ก็ถ้า เรตติ้ง Minecraft ดีก็นั่นแหละครับ อาจจะอยู่ channel ผมต่อไปก็ มันก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆแหละครับอ๋อโอ้ได้เนื้อหมูมาสองชิ้น โอ้โห
ถือว่าเป็นการโชคดีมากเลย
เอ่อผมไล่ฆ่าสัตว์ทุกตัวบนข้างๆบ้านมันก็ spawn มาใหม่ครับผมยกเว้นแกะกับหมา เออม้าผมไม่มีหมาครับผม จะพูดหมาอยู่แล้ว เออ ได้เนื้อวัวมาอีกสองชิ้นนะผม โอ้ สุดยอด มะละกือมะละกาครับผม คุณมอสกินหมูหรือกินวัวครับ
กินหมูนะครับ จะได้อ้วนๆ
อ๋อผมงั้นผมกินวัว แอะ แม่เจอเลเวล ก็คุณมอสไปสร้างบ้านอยู่แถวไหนวะเดี๋ยวที่หลังครับผมเรา
ข้างล่างอ่ะข้างล่าง ช่วยช่วยหน่อยก็ได้ยังดีครับ
เดี๋ยวครับผมที่หลัง ผมจะเอาอาหารไปเสิร์ฟคุณนะนะ พอดีครับเตามาสองอันน่ะ ไม่ต้องมาวุ่นวายอ่ะ อ่า ลงทุนเอาไม้สองชิ้นไปเลยนะ ที่ไม่ทำฐานเพราะอะไรอ่ะมันเปลืองทรัพยากรแห่งชาติ
คือตอนนี้หิวเหลือสามอ่ะ
อ๋อหิว
หลอดหลอดหลอดหิวอะไรวะ
หลอดหิวมันมีทั้งหมดกี่หลอดวะ สองสี่หกแปดสิบ มีอยู่สิบหลอดเหลือสาม
คือตอนนี้หิว
กินไปสองชิ้นเพิ่มแปด โอเคก็แต่ตันพอดีครับ <gasps> แล้วดูเลือดผมครับผม จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วผม เดี๋ยว ตัดกันอีกทีไหมคุณมอส
ครับผม
ใจเย็นๆเรื่องนี้เราคุยกันได้ครับผม เชโดอ่ะคุณมอสครับ
ครับผม
อาหารครับผม กินจะได้อ้วนนะผมอ่ะครับผม
คือหิวมากตอนนี้
ถ้าไม่พอก็บอกยังเหลือ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนื้อวัวให้กินอีกครับผม
เพราะผมสั่งเนื้อหมูไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละครับ เนื้อหมู แต่เนื้อวัวผมยังเหลืออยู่เพราะผมกินอิ่มไปแล้วครับผม จริงๆมันเพิ่มสี่ขีด อ่า ไก่ปล่อยเข้าไปครับผม
คงบ้านหลังนี้คงจะมีคลิปหน้านะครับ
<laughs> เราอาจจะตัดนะครับผม
แบบยังสร้างยังสร้างบ้านไม่เสร็จ
เพราะว่า เพราะว่าบ้านหลังแรกเราเสร็จแล้วครับผม เราบอกว่า สร้างคลิปนี้จะพอตรงที่สร้างบ้านเสร็จใช่ไหมครับผม เราบอกว่าถ้าบ้านไม่เสร็จไม่ปิดคลิปใช่ไหมครับผม นี่ครับผมบ้าน
ยาวเลยทีนี้ครับ
เออ เนี่ยครับผมบ้านเสร็จแล้วครับผม เนี่ยบ้าน
ยังครับผม
บ้านหลังที่หนึ่งเสร็จแล้ว
<laughs> แกล้งกันเนี่ย
นี่
ชั้นครับชั้น
อ๋อชั้น ส่วนนี้ก็เป็นบ้าน หลังที่สองที่คุณมอสกำลังทำ เดี๋ยวบ้านหลังที่สองน่าจะเป็นคลิปหน้าครับผม อันนั้นอยู่ไปก่อน เพราะเราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากดูไวๆต้อง ต้องเข้าใจนะครับผม
นี่ทำเสียงหล่อด้วย
เออฮือเอาอ่ะครับผม ปิดคลิปกันดีกว่าคุณมอส อ่า คุณมอสช่วยพูดอะไรหลายหลายอย่างให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยนะครับ
ก็ฝากกดติดตาม channel คุณเต้ด้วยนะครับ channel อะไรนะ
พี่เจโนเนมครับผม
ครับ Player No Name ครับ ดังแน่ครับ
อ่าโห
เพิ่งเปิดไม่ได้
สาธุครับผม
กี่วัน
สาธุ สาธุ โอ้ สุดยอดครับผม
เขาให้ คน subscribe เยอะๆนะครับ
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมชอบกดไลค์แชร์กด sub สำหรับวันนี้ลาก่อนครับผมเนี่ยมาด้วยคำปิดใหม่ครับผมเทเวลา <laughs>